บ้านดี เพื่อนบ้านดี ล้อมรอบด้วยธรรมชาติที่ดี สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะพาไปชมบ้านไม้เรือนไทย ตั้งอยู่โซนบ้านวังสแกง ตำบลเวียงหนองล่อง ห่างจากเทศบาลตำบลเวียงหนองล่องประมาณ 4 กิโลเมตร และเพียง 2.8 กิโลเมตร จากที่ว่าการอำเภอจอมทองค่ะ ใกล้แม่น้ำปิง ซึ่งถือว่ามีทำเลและวิวที่ดีมากๆเลยค่ะ มีที่ดิน 125 ตารางวา เป็นบ้านไม้เรือนไทย 2 ชั้น 3 ห้องนอน 3 ห้องน้ำ 1 ห้องครัว โรงจอดรถสามารถจอดรถได้ 2 คัน อีกทั้งยังมีพื้นที่ด้านหน้าที่ยังสามารถจอดรถได้อีก 4-5 คันเลยทีเดียวค่ะ บ้านหลังนี้ออกแบบลักษณะเป็นบ้านทรงไทย โดยมีชั้นใต้ถุนบ้าน บริเวณใต้ถุนบ้านก็กว้างขวาง ใช้ทำกิจกรรมได้หลากหลายเลยค่ะ ใต้บ้านยังได้ทำเป็นบ่อน้ำพุ หรือจะทำเป็นบ่อเลี้ยงปลาสวยงามก็สามารถทำได้อีกด้วยค่ะ ด้านข้างมีห้องน้ำ1ห้องสำหรับสมาชิกในครอบครัวและแขกที่มาเยือนค่ะ ชั้นล่างมีห้องสำหรับผู้สูงอายุให้ด้วยนะคะ หรือจะใช้เป็นห้องนอนสำหรับเจ้าของก็สามารถทำได้เช่นกันค่ะ โดยห้องนี้ได้ติดตั้งเตียงนอน ตู้เสื้อผ้า พร้อมแอร์ไว้ให้ครบเลยค่ะ แถมห้องนี้ยังมีห้องน้ำในตัวให้ด้วยนะคะ ด้านหลังโรงจอดรถเป็นครัวค่ะ มีเคาน์เตอร์สำหรับเสิร์ฟอาหาร โดยภายในห้องครัวนั้นได้ติดตั้งซิงค์ล้างจาน เตาแก๊ส แถมยังมีตู้เย็นขนาดใหญ่ไว้ให้ด้วยนะคะ ทางขึ้นไปบริเวณชั้น2นั้นจะมี2ทาง สามารถขึ้นจากทางทั้งด้านหน้าบ้าน และด้านหลังบ้านได้ค่ะ โดยเราจะพาขึ้นไปในทางด้านหน้าบ้านกันนะคะ เมื่อขึ้นมาก็จะเห็นพื้นและผนังซึ่งเป็นไม้แท้เกือบทั้งหมดค่ะ และสำหรับส่วนที่เป็นไม้จะเป็นไม้เนื้อแข็งซึ่งมีความทนทานสามารถใช้งานได้อย่างยาวนานเลยทีเดียวค่ะ พื้นที่ด้านหน้าเป็นโซนสำหรับรับแขก เจ้าของคนใหม่สามารถติดตั้งชุดโซฟาหรือออกแบบได้ตามใจชอบเลยนะคะ หน้าต่างจะเป็นไม้กับกระจกใส พร้อมติดตั้งผ้าม่านไว้ให้เรียบร้อยเลยค่ะ ชั้นบนมีอยู่ด้วยกัน2ห้องนะคะ ห้องแรกจะกว้างเป็นพิเศษ โดยได้ติดตั้งแอร์ไว้ให้เรียบร้อยแล้วค่ะ แถมบ้านหลังนี้ยังได้ติดตั้งระบบอินเทอร์เน็ต Wi-Fi พร้อมติดตั้งกล้องวงจรปิดไว้ให้ถึง 4 จุดด้วยกันค่ะ ถัดมาจะเป็นห้องนอนที่ 2 มีขนาดกระทัดรัด เหมาะสำหรับเด็กค่ะ ด้านบนมีห้องน้ำ1ห้องสำหรับแชร์ร่วมกัน โดยได้ติดตั้งชุดสุขภัณฑ์ไว้ให้ครบครัน และยังมีเครื่องทำน้ำอุ่นให้ด้วยค่ะ ส่วนของด้านหลังบ้านนี้วิวดีเอามากๆเลยค่ะ วิวภูเขาและสวนลำไย โดยสามารถเดินลงบันไดด้านหลังบ้านได้ด้วยนะคะ เป็นยังไงกันบ้างเอ่ยบ้านหลังนี้ เราเสนอขายในราคาเบาๆเพียง 3.1 ล้านบาทเท่านั้นเองค่ะ สำหรับลูกค้าท่านใดที่สนใจ สามารถสอบถามได้ที่เบอร์ 081-671-4155 ติดต่อเจ้าของบ้านได้โดยตรงเลยค่ะ สำหรับช่องทางการติดต่ออื่นๆ สามารถดูได้ที่ลิงก์ทางด้านล่างเลยนะคะ ขอบพระคุณสำหรับการรับชม แล้วพบกันใหม่คลิปหน้านะคะ วันนี้สวัสดีค่ะ